ตั้งแต่ซื้อปุ๋ยน้ำคนขี่ม้าพาราไวท์มาทาหน้ายางนี่พี่น้อง น้ำยางรู้สึกว่ามันออกหลายกว่าเก่าอีหลี แต่ได้ใช้แล้วนี่ น้ำยางมันไหลดีอีหลี ไหลแบบหยดติ๊งๆ โจกๆ เลยอะ แต่ก่อนนี่ต้นยางใดที่มันหน้ายางตายนี่ พอได้ใช้แล้ว น้ำยางมันกลับมาออกดีคือเก่า ผมกรีดยางอยู่ 4 ไร่ ปกตินี่สิได้อยู่ประมาณ 30 กว่าโล พอได้ใช้แล้ว ได้น้ำยางเพิ่มขึ้น 50-60 โลพุ้นนะครับ มันเพิ่มขึ้นนะ ผมใช้มาประมาณปีหนึ่ง ปกติผมจะใช้เดือนละครั้ง แต่ว่าพอหน้าแล้งแล้วก็ต้อง 15 มื้อถึง 20 มื้อต่อครั้ง ผมใช้ตั้งแต่เป็นแพ็กเกจพาราไวท์ครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นคนขี่ม้าพาราไวท์แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ จำชื่อนี้ไว้ดีๆ ครับ คนขี่ม้าพาราไวท์ครับ